เจอของแท้แล้วคอย
เจอของแท้แบบไหน เจอของแท้แบบไหน
เจอของแท้แล้ว
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน เอ บี แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเมื่อคืนหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเล่นอยู่ที่ตะวันมีนบุรีนะครับมีนบุรีแฟนคลับก็ให้การต้อนรับนะครับเยอะหนาแน่นนะครับบอกเลยว่ายังปังอยู่เหมือนเดิมสำหรับบอสบอยกับซ้อแอนนะครับคลิปนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศนะครับแล้วก็มีช็อตเด็ดๆต้นคลิปเห็นแล้วว่าบอสบอยเจออะไรนะครับบอกเลยว่าเจอของจริงแล้วแหมแบบนี้เจออะไรนะบอสบอยเดี๋ยวไปดูไปชมนะครับ
เจอของแท้แล้วคอย
เจอของแท้แบบไหน เจอของแท้แบบไหน
เจอของแท้แล้ว
กับช่างคู่บุญค่ะ
ผู้บาปค่ะ
คู่ปรับนะคะ
เสร็จแล้วค่ะวันนี้
ยังไงคะมาในลุค
มาในลุค
สาว power
สาว
ใช่ค่ะ
ดอกชมพู
นี่มันเป็นรอยอะไรเกาฉันเกา เอาแป้งแทบๆหน่อยเธอ
ที่ไปที่มานะครับของคำพูดบอสบอยนั่นก็คือเมื่อบอสบอยเห็นซ้อแอนนะครับแต่งชุดนี้ก็เลยบอกว่าแหมเจอของจริงแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ของซ้อแอนบอกเลยว่าเซ็กซี่เซ็กซี่มากๆนะครับหวังว่าคงจะถูกใจพ่อบอยนะครับยิ้มตลอดเลยโอ้โหบอกเลยว่างานนี้แหม นะครับ ก็สวยนะครับบอกเลยว่าชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ก็ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับก็บางคนอาจจะมองว่าโป๊ไปหรือเปล่ายังไงแต่ในส่วนตัวแอดมินบอกเลยว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของ นักแสดงนะครับหรือว่าของ นักร้องนะครับหลายๆคนก็ ใส่ชุดประมาณนี้นะครับขึ้นโชว์บนเวทีนะครับมันก็ดูดูสวยนะครับดูเซ็กซี่นะครับว่าอย่างนั้นบอกเลยว่าแหมสวยจริงๆนะครับสำหรับภรรยาของบอสบอย
มันมันสิยางได้มันสิลงบันไดได้บ่นี่
เขาแบบ สวยเซ็กซี่ไม่ไหวนะคะ เอาจังสี่ละเอาอ่อนเอาผมโปกหลังจักหน่อยนี่ล่ะ ให้มันโปกหลังจักหน่อย
ทำไมสิบสองเสื้อไผ่ก็นี่
นี่สิบสองมีเสื้อผ้าอีกแล้วพี่น้องแบบใดอีก
<laughs>
ตายตายตาย
บอกไปเด้อเพลง
เอฟซี
ไปเนี่ย
ข้างรักมาไว้แล้วแบบนี้นะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ หากบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่ออยู่ห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอายามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันสำใด น้องยังบ่ลืมต้องห่างกันไกลหมดทางดวงใจน้องยังรักอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง หากบ่มีวันจากผู้ชายคนแรก
เขาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
ค่ะ
ความหักมันบ่มีเหตุผลอยู่แล้ว
แมนบอ
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเอากันเนี่ยมันห้ามบ่ได้อีหลีเด้
จังไหนจังว่าสิห้ามได้เนาะ แมนบอกค่ะ แม่เพิ่นว่าส่งกระแสจิตมาบอกข่อยว่าความมีแห้งมันบ่ปานนี้ผู้ใดเด้อ
และนี่นะครับคือบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานเมื่อคืนนะครับหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่มีนบุรีคนที่ไปดูอยู่หน้าเวทีก็คงสนุกสนานเต็มที่นะครับก็คงจะได้รับชมความน่ารักของบอสบอยซ้อแอนบนเวทีอย่างเต็มตาเต็มใจนะครับจุตาจุใจไปเลยสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะ รังสรรค์นะครับแหมจะนำช็อตเด็ดๆช็อตน่ารักมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้ดูให้ได้ชมกันนะครับ